ที่แถวแถวเขาใหญ่เนี่ยเดี๋ยวลงเขาไปก็จะหาที่นอน
อืม หาให้ได้กินเลย
ก็กินไปสิ อ๋อแอดมินไปโฮมสเตย์เหรอคะอืมแอดมินก็ไปโฮมสเตย์
โนแฟนคลับรู้รู้ค่ะเจ้าของเลยนะ
เออ
อืม
เขารู้อ่ะ เขายังไม่รู้เรื่องเลยอะ
อืม
นี่ช่ำ ลมแรงค่ะฝนมาแล้วเออนั่นแหละทุกคน บักก็ไม่มี คนละนิดกำลังดี โอ้ยทุกคนมันคือแบบ มันสวยมากสวยจนอยากร้องไห้ <laughs> แต่ฝนอย่ามานะมันเหมือนกำลังพัดฝนมาทุกคนดูดูท้องฟ้า บรรยากาศดีมากใช่วิวดีอะไรดี แต่ผมคือแบบไม่ได้เลยกระเสือกกระสนสวัสดีแปดร้อยคนนะครับ อ่างเก็บน้ำใช่มันไม่รู้ว่าเป็นอ่างหรือเปล่าอ่ะที่ มันจะเป็นจุดที่แบบนักท่องเที่ยวพักกันเยอะๆอะ นักท่องเที่ยวเขาจะถ่ายพรีเวดดิ้งพรีเวดดิ้งอะไรอะ อืม นี่นะคะ เออปอดสะอาดอยู่บ้านก็ชอบแบบนี้แหละเพราะว่าปอดสะอาด ที่บ้านนี่ฉันก็วิวดีวิวฉ่ำ ให้มันเห็นน้ำเห็นอะไร วิวดีวิวฉ่ำใช่ค่ะไป
อ่ะพี่ตาฝากถือให้ฝากหน่อยนะ เดี๋ยวฝากจะจับใช้มือพี่ตาก็ถือ
ลมแรง
แล้วพี่ตาก็โยกให้ฝาก จึ๊กตามจังหวะเพลง
ถูกต้องค่ะเขาใหญ่
อ๋อโอเคเดี๋ยวฝากถือ
เขาใหญ่เขาใจ อืม ต้องขาเหยียบไอ้ที่ตั้งไลฟ์ไว้เหมือนอาจารย์เบียร์ เสื้อสวยขอบคุณค่ะ ระวังลมแรงจะปลิว กลัวฝนอย่างเดียวอย่าให้ฝนมัน
เฮ้ยได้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 
อย่าให้ฝนตกอย่างเดียว ผมเพิ่งขึ้นไปมา
เฮ้ยยอด
ไม่ได้แล้วทุกคนผม ผมไม่ให้ความร่วมมือละ ผมไม่ให้ความร่วมมือเลยตอนนี้ คนใส่น่ารักอืมหน้านี้สวยมาก
ไม่ต้องมาชมแฟนคนอื่นจ้า
เออ จ้ะ ไม่มีหมวกลืมเอาหมวกมาฝรั่งเยอะมากเลยเธอนักท่องเที่ยวเยอะ ไหนลองดูขนม ลองดูขนมหน่อยที่ว่าจะเอาขนมมาอะไรมาบ้าง วิวสวยบรรยากาศดี แต่ช้างไม่ลงอ่ะไม่เจอช้างเลย
ฮะ
ช้างไม่ลง
ยังไม่เจอเหรอ
ไม่เจอ อย่าบูลลี่อย่าบูลลี่
ฝันเจอนะ
อืม
ไม่เจอจริงๆเจอป้ายอ่ะ
ทุกคนอย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วย ทุกคนกดติดตามช่องนี้เร็ว เขาจอเข้าใจแล้วกดติดตาม
เฮ้ยฝนมา
กินเลยล่ะเราอาจต้องหอบของขึ้นรถ อือหือ
มันลงอ่ะ ไปตามมาไปกินหน่อย เฮ้ยจะปิ้ว เฮ้ย เฮ้ย
ลมแรงหรือเปล่าไม่รู้ดูที่โทรศัพท์โยกเอาเอง <laughs> ลมแรงหรือเปล่าไม่รู้ดูที่โทรศัพท์โยก อืม ใช่ลมแรง อือหือ อือหือ อือหือ
มาแล้ว
ยังมีคนนั่งอยู่เลยเนี่ยดูท้องฟ้าสิทุกคนดูข้างหลังอ่ะ อืมทำไมต้องมาฝนมาวันนี้ด้วยวะ
เฮ้ยมาแล้ว เจ๊ มาแล้ว
ยัง
มาแล้ว
มันพัดไปทางนู้นมันพัดไปทางนู้น
เอาเหรอ เออไปแล้ว
มันพัดไปทางนู้น
เฮ้ยนี่เดี๋ยวก็โป่งแล้วเนี่ยฟ้าเปิดแล้ว
ใช่ ทุกคนฟ้าเปิดแล้วพอดีฟ้าเปิดมืดพอดี ตามไปทุกช่องทาง นิดนึงปล่อยๆ
แต่ว่าแต่มันเปิดแล้วเนี่ย
ใช่มันพัดไปทางโน้น ทุกคนลมมันพัดฝนไปทางโน้น เขาใหญ่เขาใจค่ะ อากาศดีเนาะ
อืม
ลมเย็นอะ เฮ้ยอย่าตกดิ อย่าตกดิเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนฝากกดติดตามช่องนี้หน่อยสิ ทุกคนขาฝากกดติดตามช่องนี้ให้หน่อย เดี๋ยวจะไลฟ์ช่องนี้เยอะๆไม่ใช่ช่อง
ช่องไหนอะช่องเหลืองเหรอ อ๋อ
Ford and Perry
อ้าว
ทั้งคู่
อืม
เธอได้หัน
ไม่มี
ได้ยินแต่เสียงลม
ทำไม
มีคนบอกได้ยินไม่ต้องได้ยินอยู่ ทุกคนแต่ฝนมันมา ยังสว่างแล้วนะมันไม่ตกแล้วเนี่ยไปนู่นหมดแล้ว
เออมันไปแล้วไปนู่นแล้ว ฟ้าฝนเป็นใจเฮ้ยเนี่ยสว่างแล้วเนี่ย เนาะ
อ่า
สว่างแล้วนี่ไม่ก้อนหนึ่งหมดแล้ว
เอาจริงแหละแต่มันพับเป็น ลงลงลงแหละ
มันพัดไปไหนแล้วไม่รู้ มัน มันเป็นทางผ่านค่ะทุกคนมันอยู่เขาใหญ่
มองอะไรจ๊ะ มองอะไรจ๊ะ
เหนื่อยกับคนชื่อประกรณ์
<laughs> เอาก็เห็นมอง
ทุกคนอยากทุกคนฝากกดติดตามช่องนี้หน่อย เร็ว ฝากกดติดตามช่องนี้เลยเร็วๆ ฝากด้วยค่ะขอบคุณ ฝากกดติดตาม Creator Live นี่อยากให้ดูบรรยากาศ นี่อยู่กับสองหนุ่ม หนุ่มฟอร์ดกับหนุ่มตะ
เด็กหนุ่มหนึ่งอะ
หนุ่มไหน
ไปหนุ่ม
ไม่หนุ่มค่ะ
<laughs>
เอ้ยก็เลย
โอ้ยสวยว่ะ
ลมแรงสวย อากาศดี อืม ขอจอขอใจอย่าทักเรื่องอ้วนเรื่องผอมนะคะมารยาทนิดนึงเธอขี้เกียจด่า
เออถูก
ไม่ต้องทักค่ะใครอ้วนใครผอมใครอะไรไม่ต้องทักนะคะรู้ตัวอยู่ที่บ้านมีตาชั่ง
เพราะว่า คำถามนี้มันไม่น่าถามนะ
ไม่ต้องทักเลยอะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตเราไม่ต้องไปทักเขาหรอกค่ะมัน
ใช่อะไรที่มันทำให้มันชีวิตไม่ดีขึ้น
อืมไม่ต้องไปทักไม่ต้องทักค่ะที่บ้านมีตาชั่งกูรู้ดีว่ากูอ้วนหรือกูผอมกูชั่งน้ำหนักทุกวัน อืมเนี่ยสวยบรรยากาศดี
เทวดีพูดถูก
นี่ นี่ดูบรรยากาศดีกว่าค่ะถ่ายให้ดูบรรยากาศ ความสดชื่นนะคะนี่ ก็ควรรู้มารยาทบ้างไม่เป็นไรครั้งแรกให้อภัยได้แต่ถ้ามีครั้งสองโดนด่านะคะ ครั้งแรกไม่เป็นไรอาจจะ อาจจะไม่ได้เคยรับการอบรมสั่งสอนเรื่องมารยาทมาไม่ถือแต่ถ้ายังมีครั้งสองอีกจะด่าแล้วเพราะว่าถือว่าเคยเตือนแล้วอย่าไปทักใครเขาแบบนี้ไม่ต้องไปทักเขาหรอก การทักว่าอ้วนจังหมองจังดำจังอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันมีมันมีมันมีจุดอัปลักษณ์ในตัวค่ะ คือถ้ากูกูจะทักสิ่งอัปลักษณ์ในตัวมึงกูก็ทักได้แต่กูไม่ทักเพราะมันคือมารยาทไม่ต้องไปทักกันโฟกัสแต่สิ่งดีๆเออวันนี้ดูมีความสุขจังเลยนะอยู่กับใครเที่ยวให้สนุกนะคะเที่ยวเผื่อด้วยนะโอ้ยบรรยากาศดีจังเนี่ยเห็นไหมมันมันคนลาวอ่ะมันพูดได้หลายเรื่อง โอ้ยอากาศเย็นจังอยู่ที่ไหนคะไว้จะไปเที่ยวบ้าง ของกินน่าอร่อยจริงๆมีความสุขกับการกินนะคะเออทำงานเหนื่อยแล้วพักผ่อนบ้างนะ กินให้อร่อยเออเนี่ยคนมันคนที่มันจะเป็นพลังบวกให้คนอื่นมันต้องแบบนี้
ได้
ไม่ใช่ว่าโอ๊ยทำไมดูหน้าดูค้ำจังเลยอ่ะทำงานหนักไปหรือเปล่า
ถ้าดูครับจัง
อ้วนจังเลยไม่ได้ออกกำลังกายเหรอไม่ต้องไปทักเขา
ฟังผมจะลุกเลย
เขาคนเราไม่มีใครอยากได้ยินอะไรที่มันทำให้รู้รู้สึกเฟล ใช่ไหมทุกคนถูกเปล่าเออเรื่องไหนเป็นเรื่องบวกทักเอออากาศดีจังเลยนะลมแรงน่าจะเย็นสดชื่นดีนะคะ <laughs> ใช่ไหมอาป้าชื่นหนูพูดถูกไหมหนูพูดถูกไหมเออเห็นไหมเนี่ยหนูเก็บบรรยากาศมาฝาก เห็นไหมคะ แต่คนเริ่มลุกแล้วเมื่อกี้คนนั่งตรงนี้เต็มเลยเพราะฝนมันลง นี่เอามาเองเลยวิวสวยเอามาเองค่ะ
เอามาเองก็เพิ่งซื้ออะนะหมดประมาณไม่กี่บาทนะครับประมาณแค่
นี่
เกือบ
แต่นั่งดีนะ
สิบใบเทาอ่ะ
นั่งดีปะล่ะ
ดีมาก
มามามันปรับนอนได้อะ
อุ้ยระวังนะพุบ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 กิ้งลงไปนู่นนะ <laughs> ถ้าพักหงายหลังลงไปนู่นเฮ้ยแต่ก่อนมันไม่สูงแบบนี้นะหรือสูงแบบนี้
แบบนี้แหละ
ทุกคนแต่ก่อนมันสูงแบบนี้ไหมอะไม่มั่นใจ
ไม่แต่ก่อนน้ำมันเยอะกว่านี้ไง
จ้าไปคนละที่
ไม่ที่นี่แหละ
ใช่เหรอไม่มันไม่มีป้ายนี่
ไม่ตรงนี้จำได้แต่แต่ก่อนมันสูงแบบนี้เหรอ
มันไม่แต่ก่อนมันเป็นข้างล่างแล้วมันเป็นหินนะ
เหรอคะเอ้าเหรอสูงเหรอเอ๊ะนึกว่าแต่ก่อนว่ามันแบบ
ก้อน
เหรออ๋อมันสูงอย่างนี้ตั้งนานแล้วเหรอ หึ
ข้างหน้าอีกไม่ใช่เหรอที่เรา
ไม่มีแล้ว มีแค่นี้แหละที่เป็นอ่ะที่เป็นอ่างเก็บน้ำ ใช่ค่ะวิวสวยมากทุกคนฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะหาที่พักแถวๆนี้แหละ นี่ชุดปิกนิกเก๋ๆของกินเยอะค่ะ
ที่ต่ำมันอยู่ตรงนู้นตรงนู้น
ไหนอะ
ไปข้างหน้า
ไม่มีไอ้หามมึงจะไปไปตรงไหนอีกล่ะ
ตรงป้ายอ่ะ
มันไม่มีแล้วจุดไม่มีตรงนี้ไม่มีแล้วจ้ะ มันมีแค่นี้แล้ว
อ๋อจะเป็นที่เคยนั่งถ่ายรูปตรงก้อนใหญ่ๆ
นี่ สวยงาม ลงไปข้างใช่เดี๋ยวลงไปพักข้างล่างหาที่พักข้างล่างที่พักเยอะแยะ เดี๋ยวไป search เอา มา นี่ อึบ นั่ง โอ้ย หนาว แต่หนาวจริง เหมือนเหมือนไม่เหมือนหน้าฝนอะเหมือนหน้าหนาวอะทำไมมันหนาวจัง เดี๋ยวเหยียบก่อน หนาวจัง โอ้ยผมกระเดิดกระเด้อหมดเลย ไม่ได้เขาห้ามตกปลา <laughs> ในอุทยาน หล่อนก็ไม่ตื่นนะมีคนบอกหน้าตกปลา ตกปลาไม่ได้ค่ะอยู่ในอุทยาน อยู่ในอุทยานจ้าตกปลาไม่ได้หรือลงที่ไปพักที่ปากช่อง เหรอตรงไหนอะ
อ๋อ อุ้ยมันไปแล้ว
ปากช่องเคยไปนอนแล้ว นี่แหละเดี๋ยวพักตรงเขาใหญ่ ใช่ตาขับรถเก่งมากใช่ค่ะ
จริงครับเก่งมาก
ก็มากันเรื่อยๆอ่ะฟิลไปสบายๆ บรรยากาศดีจริงทุกคนเดี๋ยวมืดแหละถึงจะลงอ่ะตอนนี้ยังไม่ลงหรอก เดี๋ยวลงตอนมืดเลย อากาศดี ไม่เจอช้างเลยค่ะ หึ
เจอกวาง บอกเขาอะเจอกวาง
เสียงอะไรเสียงอะไร
เออว่ะ
เหมือนเสียงช้าง
เออเหมือนเสียงช้างร้องเลย
อยู่ข้างใน
ลิงจักจัก
พี่ปลาเผาอร่อยอากาศดีมาก ดีแล้วมีคนขับรถให้ได้พักผ่อนใช่ค่ะ โอ้ถ้าขับเองด้วยนะน่าจะตุยอ่ะเพราะว่าวันนี้ศาลเช้า เก้าโมงทีแรกนึกว่าจะแบบ จะแบบเร็วเพราะว่ามันแค่นัดตรวจพยาน วันนี้ ก็โชคดีไปคุยกับโจทก์เขาได้ ศาลท่านดีนะศาลท่านเมตตาถ้าศาลท่านอยากให้คุยกันอะไรก็คุย ก็คุย เราก็ถอยได้เท่าในจุดที่เราถอยก็เราก็รู้สึกว่าโอเคในจุดที่เราถอยมันโอเค เราก็เราก็เราก็เลยถอย เราก็เลยถอย ก็เลยดีไปค่ะจบลงด้วยดีก็ดีแล้วไม่งั้นก็ต้องมาสระแก้วอีกประมาณสองรอบอะสองสามรอบ อืมมาสืบพยานอีกแล้วก็มาฟังคำ ตัดสินอีกอะไรอีกใช่ค่ะจบไปก็ดี จบไปก็ดีนะคะ ดิฉันเป็นคนไม่ค่อยถือโทษโกรธใครอยู่แล้วนะเดี๋ยวนิสัยของดิฉันดิฉันจะเป็นคนแบบนี้ ไม่ไม่อยากแบบไม่ไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นใครไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นไม่อยากเจ้าคิดเจ้าแค้น โกรธเคืองใครไม่มันไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์เอาเวลาทำอย่างอื่นดีกว่าค่ะชีวิตเรามีตั้งหลายเรื่องที่ควรต้องทำ ใช่ไหมหน้าที่การงานเราอะไรเราดีกว่า ดีกว่า อืม เออ คุณแพรรี่ใจดีค่ะ
นี่แหละครับที่มาของคำว่ากวางเหลียวหลัง
ฝนมาแล้วคุณแพรรี่ อะไรนะ อืม
ก็อ้ายน่าฮักฮักฮัก
ก็บอกได้ฮักมากมาก ผมดกเปล่า
ก็คนน่ารักจะอยู่ใจไว้ยังไงก็คงไม่ได้
โรงแรมชาโต ลอง search ที่ชาโตเดอะเขาใหญ่ ชาโตเดอะเขาใหญ่โอ้สวยนะ ตะลองหาสิ ไม่เหนื่อยถือว่ามาเที่ยวนะไม่ได้เหนื่อยอะไรเลยพี่ไม่ได้เหนื่อยอะไรเลยดีที่ได้มาด้วยซ้ำเพราะว่าเราขายทุเรียนเราก็ขายทุเรียนมาตั้งเดือนสองเดือนแล้วก็ถือโอกาสได้เที่ยวด้วยมันไม่ได้มาเรื่องเป็นเรื่องเหนื่อยอะไรเลย
อ่า
เรื่องคดีก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราคดีก็เป็นเรื่องทนายเขาคนที่เหนื่อยคือทนายเรามีทนายทนายเขาทำงานทนายเขาก็จะเหนื่อยเตรียมข้อมูลเตรียมอะไรเราอะรู้อยู่แล้วว่า หลักมันเป็นยังไงอะไรยังไงต่อให้วันนี้อะต่อให้วันนี้แบบสู้คดีกันอะไรกันก็ ก็ เอ้ยเหมือนเราไปแล้วนี่ไงชาโตเนี่ยที่เราไปนอนไงเอ้ยไม่ใช่
ไหน อืม
ก็นี่ไงที่เราไปนอนในชาโตนี่แหละ
ขอดูหน่อย
ไม่ใช่ที่ที่เป็นปราสาทนี่ไง
อ๋อไปแล้วเดี๋ยว
ใช่ไหมทุกคนที่เป็นปราสาทใช่ไหม
คืนละ เขาลดให้ เขาลด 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 ถ้าฝอดูฝอดูเลยว่าเคย
ชาโตอันนี้มันเหมือนมันเป็นเป็นเหมือนเป็นคาเฟ่แต่มันอยู่หน้านี่แหละ
อ๋อคนละที่
อ๋อไม่ใช่เอออันนั้นเป็นอันนั้นมันเป็นที่เราไปมันเป็นปราสาทอะ
คนละที่ อืมที่เราไปมันเป็นเอ่อ The
ชาโตก็น่าพักเนาะเราลองไปดูนะ
เซเรนเซเรนอะไรสักอย่างอะ The
อาโตเดอะเขาใหญ่
ไม่เป็นไรค่ะ เรามีผู้สนับสนุนหลักก็คือบ้านฟ้าเป็นผู้สนับสนุนหลักเรา
เฮ้ย
เราได้มาเราก็เงินในอากาศ
อยู่เนี่ย
มันเป็นเงินอยู่ในอากาศเราได้มาเราก็ เพื่อความสุขของเรา
เงินมันก็อยู่ในอากาศแหละคว้าเท่าไหร่ก็คว้าไม่เจอ
<laughs> ตอนนี้อยู่เขาใหญ่ค่ะอุ้ยลมเริ่มนิ่งแล้วทุกคน ลมเริ่มนิ่งแล้ว จอยจอยการความสุขมีกับวัยรุ่น
เอาข้างล่างมันไปได้ไหม
ไปได้
มากับแฟนแล้วก็ลูกชายที่รู้ใจ ไปกับใครก็ได้ถ้าอยู่กับคนที่เราอยู่ด้วยแล้วมีความสุข
อะไรอยู่กับฟอร์ดมีความสุขไหม
ก็มีความสุขก็อยู่กับแฟนก็ต้องมีความสุขสิ เราไม่ใช่แบบเวลาแบบเราไปเที่ยวเราไปกับคนอื่นเราไม่มีหรอก
<laughs> อื
เราไม่เคยไปเที่ยวไปพักกับคนอื่นเราไม่มี
ม อ่ะขอถามว่าเคยดูหนังเรื่องหนึ่งกี่รอบ
อะไร
เคยดูหนังเรื่องหนึ่งกี่รอบ
รอบเดียว
อืมเนี่ยเห็นไหมยังโกหกอยู่เลยมุสาวาทา ไม่อยากจะพูดหรอกนะ
<laughs> เออ
เต้นไหม
<laughs> ไม่เต้น
เอาไหม
พอแล้วไม่เอา นี่มันไม่ได้อย่าเปิดเสียงดัง เดี๋ยวมันติดอันนี้
ติดอะไร
ติดลิขสิทธิ์
ในเฟซเหรอ
ในใน TikTok ไง
โอ้ TikTok ไม่ไม่ติด
เหรอ
ฟอร์ไลท์บ่อย
ก็ไอ้นะฮักมา มืดมืดช้างจะลงมากินน้ำจริงเหรอคะคุณพี่
เออพอเดี๋ยวได้ยินเสียงเมื่อกี้ปรึ๊ดปรึ้น
ตอนนี้ยังไม่เจอเลยอะ เนาะ
อืม
ได้ยินเสียงว่าไงนะบึ้นเหรออันนั้นเสียงรถหรือว่าเสียงช้างครับบึ้น
ปรึ้น
บึ้นทุกคนไม่เจอช้างไม่เจออะไรเลยเจอแค่กวางตัวเดียวมารอบนี้
ใช่เจอกวางแกก็ดีละ
เจอน้องกวางรอบเดียว
ดีกว่าไม่เจออะไรเลย
เจอแต่ลิง
เออ
เออว่ะเจอลิงด้วย
กวางกับลิงเจอตลอด
แต่บนรถเนี่ยลิง
อย่างอื่นไม่เจอ
<laughs> พี่ตะแกบอกว่าผมเป็นลิง
เออดี แต่บอกกูเป็นลิงกูจะเคกให้
เออ
อืมฟอร์ดบอกว่าอาจารย์มีช้างไหมเหรอ
อุ้ยไม่ได้พูดเลย ยังไม่ได้บอกเลยเดี๋ยวแกวีนนะ
เขาใหญ่จ้าทุกคนอยู่เขา
นี่ไงหงไทย ได้คอนเทนต์เลย
พอพอไม่เอา
หงไทย ยาดมหงไทยมันจะสู้แก้มหมาเด็กได้ยังไงบัฟ
อันนี้ไม่มีห้องน้ำแน่เลย อาจจะต้องได้โด่งที่ป่าแล้ว
มีมี เคยไปเข้าขอเขาเข้าตรงนั้นอะ
ของทหารนะเด็ก
ใช่ขอเขา หรือไม่ก็ขี่เลยออกไปอีกนิดนึงมันจะมี ที่จอดรถห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้น
ยังยังไม่รีบยังไม่ยังไม่ได้เข้าถามเผื่อไว้เฉยๆโอ้แต่อากาศดีมากอ่ะ
จริงชอบมากเลย
อากาศดีมาก
แต่ใหญ่
โอ้โห ตรงนี้ดีกว่า ตรงจุดที่เขาพักกันเยอะๆอะค่ะไม่ใช่เป็นจุดไม่ไม่ใช่จุดพักนะจุดที่เขาแบบชอบมาแบบถ่ายรูปกันถ่ายพรีเวดดิ้งกันตรงอ่างเก็บน้ำว้าย
โอ้ย
<laughs> ลอยหมดเลยไส้กรอกกูไม่ต้องได้กินทุกคนลม โอ๊ยเสียดายเอามาเช็ดเลย เชื้อโรคไม่ทำงานหรอก กินกินไปเถอะ
ก็คือแบบคนโดนเหยียบเยอะ
<laughs> โอ้โห เมื่อเอาถึงไอ้นี่ไอ้นี่ปิวเลย
แม่ถ้าเรายาว
แต่ถ้ามันไม่มีลมอ่ะ
ใช่ต้อง
ถ้าถ้าไม่มีลมอ่ะคืออากาศโคตรดีเลยนะทุกคนบอกตรงๆตรงเนี้ย ถ้าไม่มีลมนะตอนนี้คือแบบอากาศดีมาก เสียดายคือมันลมมันแรงไปไง อืมถ้าไม่มีลมนะนั่งแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยเลิศ
อืม
อ๋อ มีรู้สึกก็มีคนดูดีด้วยมาแค่ทำทำกิน อุ้ย
ทุกคนกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะใช่ค่ะกดติดตาม creator เร็วใครรักแพรรี่กดติดตาม creator เลยแล้วเดี๋ยวจะแบบ เดี๋ยวจะไปอันนี้ด้วยนะมีแผนจะไปปราสาทอะไรนะปราสาทตาเมืองธม ปราสาทตาควายเดี๋ยวจะไปนะคะ เราจะต้องรีบไปก่อนที่เขาจะปิดไม่ให้ขึ้น เดี๋ยวจะไปเที่ยวค่ะจะแวะไปสุรินทร์นิดหน่อย แต่ยังไม่บอกว่าวันไหนนะคะเดี๋ยวไปส่งฟอร์ดก่อน ไหนๆก็ไปแล้วเพราะว่าจากบุรีรัมย์ไปสุรินทร์มันแค่ชั่วโมงเดียวเอง มันแค่ชั่วโมงเดียวค่ะจะเลยจะไป เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวจะละเดี๋ยวจะไลฟ์เลยเลยอะไรให้ดูนะแต่ว่าทุกคนต้องติดตามช่องนี้ก่อนถ้าอยากให้ดิฉันไลฟ์หรือว่าอะไรนะ ทุกคนต้องติดตามช่องนี้ <laughs> มีคนบอกว่าไปเป็นตัวประกันต้องตื่นก่อนเดี๋ยวจะไปเที่ยวค่ะใช่เดี๋ยวไปสุรินทร์ จะไปเที่ยวปราสาทตาเมืองโทมปราสาทตาควายอย่างเงี้ยค่ะ ฉ่ำๆให้มันฉ่ำใจ
เองนะเวลาแบบเราลงอะไรปุ๊บเขาจะแชร์เข้าไปในกลุ่มนะ
อ๋อเขามีกลุ่มด้วยเหรอ
ใช่
นี่
มาฝน
มันไม่ตื่นอีฟอร์ดอะ
อะไรไม่ได้พูดถึงพี่แพรรี่เลย
ไม่ค่อยจะตื่น
โอ้ไม่ได้พูดถึงเลย
หลับลึก
เนี่ยแกชอบเป็นอย่างนี้แหละ เราคุยคนละเรื่อง
สุรินทร์ยินดีต้อนรับขอบคุณค่ะทุกคนนี่ เลิศปะ เลิศเนาะกระตรงกระติกของกินเพียบ นังทั้งน้ำเอ่ยอะไรเอ่ยขนมเอ่ยใดๆ ไม่อดตายค่ะ บรรยากาศดีมากเลยดีมากค่ะคุณพี่บรรยากาศดีจริง เลยทำไมสีน้ำบ่อเรามันไม่เป็นแบบนี้บ้างวะ
โอ้นานอาจารย์
มันธรรมชาติไง
มันต้องให้มันตกตะกอนก่อน แต่มันก็เป็นแบบนี้ได้แต่ต้องรอให้มันเป็นบ่อสักสองสามปีก่อน ดูดิน้ำเขาโคตรใสถ้าน้ำเราเป็นอย่างนี้นะอุ้ยปลาคาร์ฟเราจะสวยมากเลย
อุ้ยพอเริ่มมืดเราเสียงแมลง เสียงจักจั่นนะ
ใช่เสียงจักรจั่นมันร้อง อุ้ยเย็นอะ มีเรามีรถมาเองทุกคนไปไหนไปกัน มีรถมาเองจ้าไป
เฮงเฮง
มีพี่ตาไม่ต้องกลัวแกขับรถดี
ไปไหนไปได้หมดเลย
แกขับรถดีรู้อย่างไหมผงชูรสอ่ะคล้ายๆผงชูรส
สุรินทร์อำเภอพนมดงรักดิฉันว่าจะไปนะคะคุณพี่เดี๋ยว สุรินทร์มีที่เที่ยวไหนบ้างนอกจากปราสาท ที่โบ๊ทแต่ไปปราสาทก็น่าจะหมดเวลาแล้วมั้ง
อืมใช่
ก็ไปนอนสุรินทร์สักคืนนึง แต่ถ้าใครบางคนเขาจะไม่ไปก็ไม่ต้องไปจ้า จะไปกับตาสองคนได้
เหรอ
ไปป่ะ
ไปนอนเหรอ
เออ
อ่ะก็ขา
ไปกลับไป มานอนบุรีรัมย์ดีกว่ามั้ง
ก็ขากลับ
เรื่องของฉัน
ขากลับก็คือมาส่งฟอร์ดทีเดียวแล้วก็ออกไป
เออ
ถ้าไปนอนสุรินทร์อ่ะ
อืม
ก็คือต้องผ่านบุรีรัมย์อยู่แล้ว
เราต้องเอาชุดไปคืนครู
อ๋อ
แต่ถ้าไปกลับอะได้อยู่นะ ไม่ต้องนอนหรอกมั้ง
ก็มันไม่ได้เกี่ยวกับเธอนี่
แม่ก็เอาของลงลง
เธอก็ไม่ต้องไปไง
ลงบ้านก่อนแล้วให้เพื่อนผลักเพื่อนไปเลย
เอาไป แล้วมันไปฝากกันด้วย
ไม่ต้องไปอะเรื่องมาก
ไปกลับไป
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป เอออยากไปหมู่บ้านช้างใช่ใช่อยากไปอะไรแบบนั้นเออไปหมู่บ้านช้าง
เดี๋ยวพอแม่ไปด้วยเดี๋ยวก็ ว่าอีก
อืม
ไปหมู่บ้านช้าง
ไปหมู่บ้านช้าง เพราะว่าช่วงนี้ช้างขาดแคลนนั่นเป็น
เนาะ
ขาดแคลนอาหารอะ
พรุ่งนี้เขาประชุมบ้านไง
อยากไปหมู่บ้านช้างใช่ปะ
อ๋อ
อืมพรุ่งนี้ ประชุม
ไปตรงบ้านอะไร
ประชุมส่วนรวมทำเรื่องเนี่ยแหละทำข่าว
อ๋อกำไลงาช้างเออไปดูกำไล
อ๋อหมู่บ้านเหรอ
ไม่ประชุมครอบครัว
แพงหรือเปล่าทุกคนแพงมาก
อ๋อ
ไม่แพง
ไม่มีตังค์ซื้อนะ กำไลงาช้างแพงไหม
หลักพันอยู่นะ
ทุเรียนมาอีกวันไหนไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะคะอันนี้บอกตรงอาจจะไม่ได้ขายแล้วเพราะว่าทุเรียนมันหมดอุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยทุกคนเลิศมากเหมือนเจแอมตามกระเทยเลยอ่ะ
อืม
อ๋อมีคนบอกไม่แพง กำไลงาช้างหรือกำไลฟันช้าง
อืม
ถ้างาช้างไม่น่าจะถูกนะ
งาช้างอะแพงนะ
ฮะ
กระดูกช้างหรือเปล่า
เออมันเป็นกระดูกมันหรือเปล่า
อืม
หรือเป็นฟันช้างหรือเปล่าแล้วก็บอกว่าเป็นงา ถ้าเป็นงาไม่น่าจะถูกนะงาช้างมันแพงนะ
แพงขาย
หรอ โบนันซ่ามีคนบอกว่าไปโบนันซ่า
อ๋อมันจะเป็นอิฐ ที่แบบ เดี๋ยวไปให้ดู
<laughs>
อืม
เธอพูดแล้วฉันจะเข้าใจกับเธอไหมปกรณ์
เข้าใจคนเดียวอ่ะ
เออเธอเข้าใจอยู่คนเดียว หล่อนทำท่ามันอย่างเงี้ย <laughs> แล้วฉันจะเข้าใจกับหล่อนไหม ยังไม่รู้จะขายอะไรเลยทุกคนแนะนำหน่อยสิว่าขายอะไรดี
นี่เป็นอย่างงี้ แต่มันก็แค่เนี้ย
ไหนไม่เห็นเลย
โอ้ผิดอัน โอ้ยไม่ นี่
เออกำไรเออถ้าหมื่นกว่าบาทถ้าสวยจะซื้อนะกำไลงาช้างอ่ะ
นี่
อ๋อเป็นแบบนี้โบนัส มหาปกรณ์ ถ้าสวยจะซื้อ ถ้าสวยจะซื้อหมื่นกว่าบาทก็จะซื้อถ้ามันสวยนะเพราะว่าเอามาใส่ไว้บ้างเป็นเครื่องประดับแบบ
โบนาซ่า
เก๋ๆนะ
มันคืออะไรมันชื่ออะไรนะโบ
นี่เป็น
แต่อันนี้เราซื้อได้เพราะมันเป็นช้างเลี้ยงไงเราก็
นาซ่า โบนาซ่าใช่ไหม
เราก็สนับสนุนพวก
อยู่นะ
ที่เขาเลี้ยงช้างเลี้ยงอะไร
เนี่ย
ขายมังคุดขายอะโวคาโด
ฟิลเนี้ย
มันคือ
ขายหญ้าขายอะไรที่เราไม่เคยขายอะ
คือเขาเพิ่งสร้างเองเหรอ
ไม่เขาสร้างมาแล้วแต่ว่ามันเป็นแบบเนี้ย
กำไลหางช้างเออเดี๋ยวสวย ตาจดไว้นะว่าเราจะไป
มัน feel แบบคาเฟ่อะไรไหม
อ๋อคือคาเฟ่
ไม่แน่ใจอ่ะ
เราจะไปหมู่บ้านช้างนะจดไว้
หมู่บ้านช้าง
อ๋อถูกกว่าออกบูธตามเมืองทองโอเคเดี๋ยวไปค่ะ
ไม่เป็นไรรู้ เอฟ ซี รู้แล้วพรุ่งนี้ เอฟ ซี ดักรอ
ยังพรุ่งนี้ยังอยู่บุรีรัมย์ค่ะพรุ่งนี้อยู่บุรีรัมย์ พาแฟนไปส่งยายก่อน พาแฟนไป
ไปกลับทันอยู่นะ
อืม
ก็เรื่องของเธอไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องอะไรหรอก
อย่าไปด้วยไม่ก็จะไปด้วยไง
<laughs> ไปด้วยก็ไปไม่ได้ว่าเลยจะไปโอเคไปกลับก็ได้
ไปกลับ ไปกลับได้ไหม ไปกลับดีกว่า
ไม่ได้ว่าอะไร
อยู่แถวนั้นมันติดอันนี้
มันแล้วแต่เธอเธอมีงานเธอก็ไปประกรณ์
ไม่มีแค่จะเอาชุดไปคืนเขา
เออ
โอ้ยหนาว
มาแล้ว ถ้ามันแบบ อากาศอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีลมมันจะโคตรดีเลยนะ feel จะดีมากนี่มีลมมันหนาวเกินไปอ่ะ มีลมมันหนาวเกินไปอ่ะทุกคน ไม่ชอบ feel แบบนี้อ่ะแล้วฝนมันจะลงด้วยอ่ะถ้ามันไม่มีลมมันจะดีมาก เลยลมมันแรงไปนิดนึง แพ้ไม่ปลื้ม
ลืมตาเราชิ
มีคนบอกว่าไปสสามคนไม่โรแมนติกเลยอยากให้ไปสองคนหล่อนก็มาขับรถให้ฉันสิ
เอา ทำไมพูดแบบนี้ล่ะเป็นยังไง
ลูกฉัน เออเป็นลูกชายฉันนะ
เขาอยู่สามคนเขาก็มีความสุขดีนะ
ใช่
คุณคือใครอ่ะส่วนเกิน
เขาไม่จำเป็นต้องโรแมนติกตลอดเวลาหรอก
อืม
เขาอยู่ในห้องเขาก็โรแมนติกกันสองคน